ได้เวลาวอลเลย์บอลนักเรียนหญิงแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า รอบชิงอันดับสาม สิงห์ร้ายสายเอเชีย โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง และคู่แข่งของพวกเธอจากกาญจนบุรี สาวที่เธอเหลียว รับบอลเหนียวเท่าเทพมงคลป่ะโรงเรียนเทพมงคลรังสี
อะไรนะฮะ
สองล้านไปแล้วครั้งที่แล้วครั้งนี้เท่าไหร่ดีคะ
เอาสามล้านได้ไหมครับ
สามล้านเลยนะ
มาเริ่มเกมกันเลยนะครับ เป็นฟรีบอลของเทพมงคลไปก่อนครับโอกาสบุกของกีฬาอ่างทองขึ้นบอลเร็วครับลูกนี้ยังรองไว้ได้เทพมงคลต้องตีเคาะข้ามมาก่อนบุกอีกครั้งหนึ่งของอ่างทองมาโค้งหลังครับยังรองไว้ได้เทพมงคลเหนียวเหนียวว่ายังไงครับวันนี้ยังปิดเกมไม่ได้ครับยกมาให้เอมม่าอีกครั้งหนึ่ง ตีไม่ค่อยถนัดครับเอมม่าตีหลุดออกไปเอง เสิร์ฟครับ รองมาขึ้นมาน้องปลายขึ้นไปครับอ้าวบอลไปโดนบล็อกครับเป็นดีเลยครับน้องปลาย
โอ้ย แต่ว่าไม่มีใครมาลองนะคะเป็นพื้นที่ว่างอ่ะก็เลยกลายเป็นคะแนนของกีฬาจังหวัดอ่างทองทิ้งห่างไปเจ็ดต่อสี่แล้วค่ะ
เสิร์ฟครับเทพมงคล
เสิร์ฟมาแล้วค่ะน้องปายรับบอลแรกขึ้นมาเข้าจุดจ่ายบอลสั้นลูกนี้มาเทพมงคลลิเบโร under บอลให้โค้งหลังตีลงไปไหมคะ
ลง
เรียบร้อยอ่ะ
แบบนี้ครับ
เอาแล้วเทพมงคลรังสี
เหมือนอ่างทองจะซ้อนตำแหน่ง
เออ ตีเสมอกันที่เก้าต่อเก้านะคะลูกนี้
ไม่มองสกอร์แป๊บเดียวเก้าเท่าแล้วนะครับเสิร์ฟครับเทพมงคลเสิร์ฟมาหลุดออกไปเองครับ
เอาแล้วค่ะ เอา นะคะ หมายเลขหกค่ะน้องอาหลินลงไปเสิร์ฟ เสิร์ฟมาน้องปายรับบอลแรกแล้วก็เซตให้เล่นบอลเร็วแต่ว่ายังรองเอาไว้ได้อยู่เป็นโอกาสของเทพมงคลรังสีตั้งมาแล้วหัวเสาตบลงไป
โอ้
โอ้โห ผ่านกำแพงที่ได้แต่มองนะคะ ไปกับเอมม่ามองหน้ากันเลยโอ้
กำแพงอ่างทองทำอะไรไม่ได้ครับลูกนี้ฟาดลงไปเลย
จอมเสิร์ฟมา
จำ
จอมไม่จอมล้นไปเรียบร้อย
จอมโอ้โห
จำเลย
ล้นมาแบบนี้ก็โดนลงโทษเลยนะคะน้องน้ำผึ้งค่ะ นี่ค่ะจอมเสิร์ฟมาแล้วบอลแรกก็รับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะก็เลยโดนไปแบบนี้นะคะ
ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อโดนนำมาก่อนตลอดทั้งเกมแต่สุดท้ายมาขึ้นนำเราปิดเซตได้ก่อนเป็นเทพมงคลรังสีชนะในเซตแรกนะคะยี่สิบห้าต่อยี่สิบค่ะ
ครับ มาน้องปุ๊กน้องทิวมาลุยกันต่อในเซตที่สองเสิร์ฟครับเทพมงคล
ค่ะ
อ่างทองรองบอลไว้ได้แล้วก็เอ็มมาขึ้นตีครับอ้าว้
โอ
หลุดออกไปเองครับ เซตนี้การวางตำแหน่งของทางอ่างทองก็คือเอาเอมม่าขึ้นโค้งหนึ่งก่อนเลย
ค่ะ
นะครับ
ต่อนะคะน้องสายป่านจากอ่างทอง เสิร์ฟมาตั้งบอลแรกให้เซตไปหัวเสาน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสของน้องปายนะคะจัดการหยอด แล้วก็เป็นผลนะคะ เปลี่ยนลูกเล่นเทคนิคหน่อย
ครับเป็น
จากที่ตบจากหนัก
ครับ เปลี่ยนเป็นเซตฮุกลงไปครับนี่ครับจับยัดเลยครับ
อุ้ย
อันนี้ก็เป็นการยัดจากหัวบอลนะครับ เสิร์ฟครับหมายเลขหกของอ่างทองครับพินนารี เสิร์ฟมาลองบอลไม่ค่อยสวยครับยกไปหัวเสาขึ้นปลายหยอดทันไม่ทันไม่ทันครับ ขยับมาแบบจิ๊ดๆครับสิบเอ็ด สิบสามครับ
นี่ก็ได้
สองแต้มเท่านั้นนะคะสำหรับอ่างทองค่ะ
ค่ะ
ว่าเทพมงคลรังสีจะยอมหรือเปล่า
ตอน ครับ
ค่ะ
สู้กันด้วยบอลเร็วนะครับตอนนี้ก็ยกขึ้นไปหัวเสามาหนักๆยังเกี่ยวไว้ได้ครับอ่างทองยกไปอ้าวต้องไม่ถนัดครับเคาะข้ามไปก่อนเอาละโอกาสบุกของเทพมงคลจะยังไงเล่นบอลสองอีกแล้ว
เอ้ย
ยกมาเอา
เอ้ย
ก็เล่นกันอยู่ตรงนั้นแหละครับ
บอลสองไม่แล้วบอลหนึ่งก็มาเอ้ยแพนเค้กไว้ได้
มาเอาเอามาตรา ตรึแล้วก็เปี้ยงยังเกี่ยวไว้ได้ครับ
เออ
ยกมาบอลเร็วไม่ถนัดครับลึกไป
เมื่อกี้ภาษาอะไรกรู
ไม่รู้จะพูดอะไรมัน
บูกรู
มันปริ้วปริ้วปริ้วเนี่ย
มันพากันแบบนี้นะ
เนี่ยค่ะ จังหวะรองไว้ได้เนี่ย โอ้โห บอลสั้นบอกจะจ่ายเข้ามือกี่โมง
เออ
ยกมาแล้วขึ้นตีครับเอมม่าโอ้ยยังอยู่
เอ้ ยเรียบร้อยไหม โอ้โห
ข้ามไปก่อนโอกาสบุกของอ่างทองเอมม่าไม่ถนัดตีตรง
อ้าย
โอ้ย เอมม่าก็ปกติเธอตีแรงเฉลยถอยรอ
เอ อ ฉันเห็นไงฉันก็เลย save แรงไว้เซตต่อไปนะจ้า
อ่า ก็ช่วงเปลี่ยนเอมม่าไปพักแต้มไหลเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนทำแต้มที่สุดยอดเลยครับของอ่างทองครับเอมม่าเอ็มมานูเอลเด็กหญิงเอมม่าเซตนี้ครับอ่างทองชนะไป
ค่ะ
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับ เอาละครับมาเซตที่สามจะเป็นของใครครับมาลุ้นกันครับ บางจังหวะที่เห็นเสียงน้องดิวหายไปเขาลุ้นบอลนะครับเขาไม่ดูจอด้วยครับเขาดูในสนามอย่างเดียวเลยมาแต้มแรกไปก่อนเทพมงคลครับ
ขึ้นนำก่อนบ้างนะคะเซตที่สามค่ะโดยน้องจ๋อมนี่ค่ะ
แล้วก็
ต้องอาศัยเกมบุกของเธอคนนี้จริงๆค่ะ เทพมงคลรังสี เช็คอินเลยหรือเปล่า ยังค่ะ ยังเก็บไว้ได้ อ่างทองจ่ายไปนภัสสรมาตีมา ได้โอกาสบุกเทพมงคลรังสีบุญสิตาอีกหนึ่งรอบ
นี่ เดี๋ยว เจ็บไม่ใช่เหรอเสียงดังขึ้นมาถึงข้างบนเลย
โอ้ ยเสียงอะไรเสียงตีบอล
เสียงตบเออ
พัวนะคะ
ดังขึ้นมาถึงข้างบนเลยครับบุญสิตา
อ่า เอาหมายเลขหนึ่งนะคะน้องโบ๊ทสัสิชาลงมาแทน ออกมาลองบอลไว้ได้แล้วก็ให้หัวเสาแต่จังหวะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็หยอดบ้างเบาๆเหมือนกันตั้งมาให้หัวเสาอีกหนึ่งรอบแต่ติดบล็อกค่ะโอ้โห นี่ไม่ได้มีดีแต่บอลเร็วนะคะบล็อกก็เอาอยู่เหมือนกันค่ะ นี่หมายเลขสามน้องนาเดียชนลดา ได้ยินเสียงนกหวีดดังมาไหมคะ
ก็
อ่างทองค่ะ
อ่างทองคึกแล้วครับ
มาค่ะสาดไปก่อนนะคะแล้วก็เป็นจังหวะของอ่างทองในเลนบอลเร็วเลยแต่หยอดลงมาพื้นที่ว่างจ่อๆแบบนี้ก็เรียบร้อยค่ะ check in set point เลยค่ะ
ขึ้นแท่นไปแล้วครับ ยี่สิบสี่ต่อสิบสี่ ครับห่างสิบแต้มครับ
เสิร์ฟมาค่ะ ล้นมานะคะให้ตั้งได้แล้วก็เป็นโอกาสหัวเสาน้องจอมจัดไป เทพมงคลรังสียังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะไล่มาเป็น สิบหกต่อยี่สิบสี่ ค่ะลูกนี้ น้องจอมนะคะตีอัดบล็อกเลยค่ะ
มาค่ะเทพมงคลเสิร์ฟมาบอลแรกลูกนี้ไม่เข้าค่ะต้อง under ให้หัวเสาปิดได้เลยหรือเปล่ายังได้อยู่ค่ะ under อีกหนึ่งครั้งหัวเสาติดบล็อกอีกค่ะมาค่ะอีกหนึ่งรอบรอบที่สามอันนี้ต้องเคาะข้ามไปแต่เป็นดีค่ะ
เรียบร้อยเลยค่ะ ปิดเกมเซตที่สามไปได้นะคะกีฬาจังหวัดอ่างทองเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบหก จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมตบไปโอ้โหเซตนี้นี่ติดบล็อกไปสองรอบนะแล้วก็ต้องเป็นดาบที่สามค่ะที่ลงไปแล้วก็น้องเตยกระแทกหน้าซะด้วยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าอย่างเซตที่แล้วอ่ะเทพมงคลเนี่ยเกมรับก็ยังดีอยู่แต่อาจจะบุกได้ไม่คมพอค่ะ
ใช่ค่ะ มาค่ะเทพมงคลเสิร์ฟก่อน เสิร์ฟมาแล้วล้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ลองความหัวแล้วจัดจัดให้ไหมเรียบร้อยอย่างอย่างเนี้ยแหละค่ะต้องให้อยู่ในตำแหน่งหัวเสาที่เธอถนัดนะคะน้องแก้ม
มาค่ะอ่างทองเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟมาบอลแรกเข้าจุดค่ะจ่ายมาหัวเสาตีประคองข้ามมาค่ะลิเบโร under ให้เอมม่าค่ะยังเก็บไว้ได้ค่ะเทพมงคล under มาที่หัวเสาตีประคองข้ามไปเป็นโอกาสบุกของอ่างทองเลือกจ่ายน้องปายติดบล็อกค่ะ
นี่ค่ะโดยน้องจอมนะคะ
ดูหน้าลิเบโร่แล้วโอ้ย
วิ่งไม่ทัน นะคะ มาเสิร์ฟต่อค่ะเสิร์ฟมาน้องลิบรับไปได้แล้วเซตมาให้บอลเร็วเลยแต่ติดบล็อกไว้ แล้วก็ต้องสามเมตรหลังข้ามไปก่อนนะคะตั้งบอลขึ้นมาให้บอลเร็วป้างแล้วก็ยังลองไว้ได้อยู่น้องน้ำผึ้งจัดไปลงหลังพอดีเลยสวยมากค่ะ หวานเจี๊ยบค่ะ
แล้ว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 
อ่า
ปุ๊บเลย
เมื่อสักครู่เปลี่ยนเอาน้องเตยลิเบโรออกไปพักนะคะ มาเทพมงคลรังสีเสิร์ฟมาโดยน้องน้ำผึ้งโอ้โหแล้วมันชิดเน็ตลูกคลุกคลิกนะคะอยู่ที่เน็ตเป็นโอกาสของเทพมงคลตบไปแบบนี้ไม่เหลือค่ะโอ้โห
ครับ อ้าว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 
ตอนนี้ กองเชียร์อ่างทองก็คือช็อตเหมือนกัน ลุ้นน่ะ
<laughs>
นี่ค่ะ
นี่ครับ ถ้าตีต้องตีให้ตายอย่างที่บอกไปว่าอ่างทองก็เหนียว
ใช่ค่ะโดยอาวุธลับนะน้องไฟพัทรพร มาค่ะ ยังรับไว้ได้อยู่นะคะแล้วขึ้นหัวเสาอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยไหมลูกเด้งกลับมาฝั่งของเทพมงคลค่ะแล้วก็ลูกนี้ต้องแก้เกมไปก่อน อ่างทองเซตมาให้ปลายปลายจัดให้แต่ยังลองไว้ได้อยู่เซตมาให้หัวเสาอีกครั้งหนึ่งแล้วหยอดไปเบาๆแต่ยังลองไว้ได้อยู่นะคะแล้วก็เป็นโอกาสของปายอีกหนึ่งรอบเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยว ให้โค้ชมาเปลี่ยนเสื้อนะครับ <laughs> ลงไปเล่นเลย
ยังไงคะ
โค้ชอีกนิดนึงนี่คือลงไปเป็นผู้เล่นหมายเลขเจ็ดแล้วครับ
ยี่สิบสามต่อสิบเก้าดิฉันมีแววว่าจะเห็นห้าเซตนะคะทุกคุณค่ะ ลูกกลิ้งมาแบบนี้ตั้งลูกให้น้ำผึ้ง ยังลองบอลได้อยู่ อันเดอร์มาให้หัวเสา ได้ไหมครับหัวเสาลูกเร็วไปก่อน
เอ้ย
แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ set point
เทพมงคลรังสีนะครับขอแต้มเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเก็บเซตนี้ครับส่วนอ่างทองก็ต้องยื้อครับ ต้องเรียกว่าสิบเก้าของอ่างทองก็เป็นสิบเก้าที่ตามไม่ยากนะเพราะว่าเหนียวและอาวุธคมครับเสิร์ฟมาครับเทพมงคลรองบอลไม่ได้โอ้ไม่ค่อยถนัดครับต้องตีประคองแก้ไขไปก่อนโอกาสละของเทพมงคลยังไงก็ไม่ค่อยถนัดครับยังห่างเนตอยู่ต้องตีข้ามไปก่อนยกมาให้หัวเสาขวางฝั่งนี้เกี่ยวไว้ได้เทพมงคลขึ้นไม่ค่อยถนัดแต่ทุบไปยังรองไว้ได้ครับสามเมตรอ่างทองเทพมงคลก็ยังคงเกี่ยวอยู่หัวเสาเคาะโอ้ยเบาไปครับ
ค่ะ
เอาละครับอ่างทองเสิร์ฟต่อเสิร์ฟมาบอลนี้ไปจุดเดิมเลยครับต้องตีแก้ไขไปก่อนครับสามเมตรเอาละครับอ่างทองจะได้บุกแล้วดันกันอยู่หน้าเนต ยกมาที่โค้งหลังเคาะเบาๆไปก่อนโอ้โห
เรียบร้อยเซตที่ห้าจริงๆอ่ะ
บทจะได้ เอาละครับในสนามคึกคักกันใหญ่แล้วครับตอนนี้
โอ้โห
เป็นคู่ที่เรียกว่าชิงที่สามที่สมศักดิ์ศรีครับ
ใช่ค่ะ
ห้าเซตครับ
คุณบอกว่าเซตสามเนี่ยปกติแล้วอ่างทองเขาจะมาเขามาจริงๆแต่ว่า
และเซตสี่อ่ะ
เขาวูบไป
อ๋อวูบไป
เขาหมดแรงไปเฉยเลยเดี๋ยวต้องไปเติมพลังกันหน่อยนะเพราะตอนนี้เซตที่สี่นะเป็นเทพมงคลรังสีนะคะที่ไล่ขึ้นมาได้เอาชนะไป
ครับ
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะคะ
ขึ้นโค้งหนึ่งก่อนเลยครับลุยครับเสิร์ฟครับเทพมงคลเสิร์ฟมา รองบอลไว้ขึ้นตีครับอ่างทอง ยังเกี่ยวบอลไว้ได้ยกไปหัวเสาหัวรถจักรทำงานแต่ก็ยังเกี่ยวไว้ได้ยังไงครับมีเสียงนกหวีดดังขึ้นครับมีการฟาวเนสครับเป็นแต้มของเทพมงคลรังสีครับ
ออกได้ทั้งสองหน้านะว่าจะเป็นใครนะคะในเน็ตนี้สูสีเลยทีเดียวค่ะเทพมงคลเป็นโอกาส ตบไปแต่ว่าอ่างทองลองไว้ได้แล้วก็ตบกลับมาบ้าง โอ้ย
ลูกนี้ค่ะหัวเสาเนี่ยขึ้นตีคมเลย
อ่า
นี่ครับจังหวะขึ้นตีบอลเนี่ยครับ น้ำพึ่งเสิร์ฟมารองบอลยังไม่ค่อยได้ครับอ่างทองขึ้นตีประคองแก้ไขแต่ก็ยังหนักอยู่นะ ยกมาหัวเสาใส่แรงๆเลยครับเทพมงคลยังเกี่ยวไว้ได้ต้องแก้ไขไปก่อนครับรองบอลอีกครั้งหนึ่งจ่ายบอลเร็วเลยแต่ก็ยังเกี่ยวไว้ได้ครับอ่างทองยกไปหัวเสาขึ้นไอ้ครับสกิดเน็ตเล็กน้อยโอกาสบุกของเทพมงคลครับโดนบล็อกแล้วก็เป็น
เอ้ ย
บล็อกเอาครับ
เอา โอ้เหมือนเซตนี้โชคจะกลับมาเข้าข้างเทพมงคลแล้วค่ะทุกคน
เนี่ยค่ะตีไปโดนผู้เล่นของอ่างทองนะคะแล้วบอลก็กระเด็นออกไปค่ะเป็นบล็อกเอาท์
สองแต้ม
แต้มนี้จะเป็นแต้มที่ทำให้เกิดความกดดันนะครับใครได้ก่อนคนนั้นได้เปรียบครับเอาละครับ ยกมาเล่นบอลกลาง แล้วก็ลูดลงในฝั่งของเทพมงคลครับ
มาค่ะจะดิวหรือเปล่า
พอยต์ค่ะ
เอาบ้างครับเทพมงคลรังสีครับ ขอรูดลงในฝั่งของอ่างทองบ้างครับสิบสี่เท่าคู่นี้น่าจะดิวไปถึงสามสิบเอ็ดนะครับดูแล
เอางั้นเลยนะ
ในฮอมันทำให้น้องอาจจะสื่อสารกันเรามาชมเกมกันต่อครับจะปิดได้ไหม ยกขึ้นมาให้เอ็มมาใส่หนักๆและก็โดนบล็อก
เรียบร้อ
เป็นชัยชนะของเทพมงคลรังสี
ย พวกเธอทำได้ค่ะในเซตที่ห้าเอาชนะไป สิบหกต่อสิบสี่ และคว้าตำแหน่งอันดับที่สามของวอลเลย์บอลหญิงแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี ในปีนี้ไปครองค่ะ
และ เทพมงคลรังสีทำได้ครับ
ต้องชื่นชมน้องแก้มบุญสิตาเลยค่ะลงมาเนี่ยเปลี่ยนเกมช่วยเทพมงคลรังสีไว้ได้เยอะเลยนะคะในแมตช์นี้
ครับ ครับผม